กรมอุตุเตือนวันนี้ภาคอีสาน สิบ จังหวัดฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ และ สามสิบเอ็ด จังหวัดทั่วไทยมีฝนตกหนักนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ พบกันเป็นประจำนะคะ กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟังข่าวสารก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะ มารับฟังข่าวสารกันได้เลยค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางนะคะ ในขณะที่มีลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้าปก พัดเข้ามาปกคลุม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะ ทำให้ยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณด้านรับลมของภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัย บริเวณภาคเหนือ ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสมเอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามัน ตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะคะ ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวังพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะคะ ภาคเหนือเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ และจังหวัดตากนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ต่อมาภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม อำนาจเจริญ ยโสธร มุกดาหาร อุบลราชธานี ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ และนครราชสีมานะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และนครปฐมค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ต่อมาภาคตะวันออกนะคะ เมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราดนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะคะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุงและสงขลาค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก เมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่นะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะคะ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ เมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ค่ะนี่ก็เป็นพยากรณ์อากาศประจำวันนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขตลอดวันแม่นะคะ และกราบขออภัยทุกท่าน ถ้าคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงทำอะไรผิดพลาดไปในคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวง สวัสดีค่ะ